ออสการ์ครับ มามี่สวยไหม นี่จริงๆเหรอลูก ฮะ จริงไหมจริงไหม ฮะ แต่ว่าอะไรล่ะครับลูกนั่นน่ะ มามี่สวยเปล่า ฮะมามี่สวยเปล่า สวยไหมครับ เดี๋ยวตอบให้ก่อนเร็วๆตอบให้กับมามี่สวยไหม มากมากเลยเหรอลูก หล่อ แล้วในโลกนี้มีใครสวยกว่ามามีปะ มีปะ มีไหมลูก ในโลกนี้มีใครสวยกว่ามามีปะ ฮะ ฮะ ใครอ่ะ ฮะ อะไรวะ อะไรนะ อ๋อแล้วหนูหล่อไหมลูกหนูหล่อไหมออสการ์ handsome ไหมลูก ฮะ ออสการ์ handsome ไหม handsome เหรอ handsome เหรอลูก หล่อลูกแค่ไหนครับ หล่อครับลูก จริงเหรอหนูหลงตัวเองเปล่าเหมือนมามีเปล่าหนูหลงตัวเองเปล่า แต่หนูเป็นลูกแม่นะหนูต้องหลงตัวเองเหมือนมามีแหละใช่ปะ เออ เราต้องชมว่าตัวเองหล่อลูกไม่งั้นใครจะชมเราอ่ะจริงไหม จริงไหมครับ เนอะ หล่อลูก หล่อ หล่อลูกแล้วถ้ามีคนบอกว่าหนูไม่หล่อหนูทำไงอะ ฮะ ฮะหนูจะทำไง ถ้ามันมีเขาบอกว่าถ้าพี่พี่ เอฟ ซี เขาบอกว่าหนูไม่หล่อหนูจะทำไงอะ ฮะ ทำไงดีอะ ฮะหนูจะทำไงดีลูกหนูจะทำไงดี เอาไง ถ้าเขาบอกว่าไม่หล่อเลยอะ หนูทำไงอะ ฮะ กัดคอเลยไหมลูก หล่อลูก หล่อลูกแล้วหนูถามพี่ๆดิว่าหนูหล่อเปล่า ฮะถามพี่ๆเธอ Are you handsome? ฮะ เอ้ย Do you handsome? Handsome หล่อจังเลยเท่จังเลยแม่ไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้เลยเนี่ยรู้ป่ะ แม่เห็นคนเนี้ยหล่อที่สุดในโลกเลยจริงไหม จริงไหมครับลูกจริงปะจริงปะถ้าจริงยกมือขึ้นจริงยกมือขึ้นเร็วถ้าจริงยกมือขึ้นเร็วโอ้โดนนมแม่นะนะ เป็นโรคเป็นเต้า มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็วมาใกล้ๆมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาใกล้ๆมา เข้ามาตรงนี้เนาะให้พี่ๆเขาดูใกล้ๆที่หนูหล่อเปล่า ฮะหนูหล่อปะครับ หล่อปะครับ <laughs> กูบ่อยหรอก